ยังจำข่าวนี้กันได้นะครับ ข่าวที่มีคนมากรีดรถแม่ค้านะครับที่ตลาดแห่งหนึ่งในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เปิดเผยภาพวงจรปิดชัดเจนนะครับ เจ้าของร้านขายส่งนะเป็นคนกรีดกระบะ ที่มาจอดหน้าร้านด้วยตัวเองนะครับ นะจากภาพวงจรปิดเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเสี่ยเจ้าของร้านเนี่ยลงมาจากรถส่วนตัวและใช้กุญแจกรีดรถที่จอดอยู่ขวางหน้าร้านแบบไม่รีรอนะทำท่าเหมือนกับเคยทำมาเป็นประจำนั่นเลยนะฮะเจ้าของก็โอดครวญนะเห็นภาพแล้วตกใจไม่คิดว่าจะมีคนหน้าตาดีมีหน้าตาในสังคมนะครับ มาทำพฤติกรรมแบบนี้นะฮะในขณะที่ตำรวจเรียกสอบแล้วแต่ก็ยังไม่มานะฮะ อ่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะกรณีที่นางอัญชิสาคองพลอยอายุ ห้าสิบ ปีนะครับอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.นางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากนำรถมาจอดอยู่ริมถนนหน้าตลาดสดนางรองแล้วก็ถูกมือดีเอาของแข็งนะฮะกรีดรถเสียหายรอบคันนะซึ่งเหตุเกิดประมาณเวลาประมาณ แปดโมงนะ แปดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ล่าสุดตำรวจก็ได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของเทศบาลนางรองนะก็พบว่า คนที่กรีดก็คือเจ้าของร้านขายของส่ง เจ้าของร้านขายส่งของชำนะใกล้กับที่เกิดเหตุนั่นเองนะ เขาลงจากรถมาจอดที่หน้าร้านตัวเองแล้วก็ลงมือกรีดรถของนางอัญชิสาแบบไม่รีรอเลยทีเดียวนะครับต่อมาพนักงานสอบสวนได้เรียกนางอัญชิสาเจ้าของรถไปพบอีกครั้งเพื่อยืนยันจุดที่จอดและตัวรถ ตำรวจเข้าไปสอบถามเจ้าของร้านสมมุติว่าชื่อนายเอละกันนะ นายเอก็ยอมรับบอกว่าเป็นคนทำเองนะแต่ก็ยังไม่มาให้การกับตำรวจ ในขณะที่นางอัญชิสาก็บอกว่าดีใจที่ตำรวจสามารถตามหาตัวผู้ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็วจริงๆแล้วไม่อยากจะถือโทษโกรธใครแต่น้อยใจที่ ตัวเองเนี่ยไม่ได้จอดในที่ห้ามจอดนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดนี้ ลักษณะแบบนี้นะเรื่องนี้ คล้ายๆที่ตนเจอเนี่ยไม่อยากให้เกิดกับใครอีกเพราะว่าสงสารคนที่โดนกรีดรถนะบางคนก็ไม่ได้สังเกตนะมารู้อีกทีตอนขับรถไปถึงบ้านแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครนะ ตนเองจึงได้มาแจ้งความนะเพราะอยากให้ตำรวจจัดระเบียบการจราจรให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่อยากให้มีการใช้ศาลเตี้ยมาตัดสิน ตัดสินปัญหากันเองแบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตามตำรวจก็ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหานะครับเบื้องต้นอาจจะนัดเจรจาไกล่เกลี่ยกันก่อนหากไม่ตกลงกันหรือตกลงกันไม่ได้ก็ต้องว่าตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปนะครับ มาดูคลิปกันครับมาดูคลิปกันนะฮะเห็นไหมครับมีชายจากรถสีขาวคันนี้ลงจากรถมาแล้วแล้วก็หยิบกุญแจขึ้นมานะครับเริ่มกรีดแล้วนะกรีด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 รอบคันเลยนะยาวมาถึงอย่างใจเย็นเลยนะถึงด้านหน้าเลยทีเดียวแล้วก็เดินเข้าร้านไป